สวัสดีครับ ต่อมานะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ 5 นะครับ จะพูดถึงเรื่องของการสร้างรูปเรขาคณิตอย่างง่ายนะครับ โอเคครับ เริ่มต้นเลยนะครับ รูปแรกที่เราจะสร้างคือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก โอเคครับ เริ่มต้นจากการสร้าง ด้านมาหนึ่งด้านก่อน โดยไปที่ เครื่องมือการสร้างเส้นใช้ segment นะครับ วางไปที่จุด A และจุด B ระยะห่างกันพอประมาณนะครับ อันนี้คือ ด้าน AB แล้วกันนะครับ ต่อมาครับ คุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เป็นยังไงครับ ต้องมี1มุมที่เป็นมุมฉากใช่ไหมครับ อีกมุมที่เหลือ จะเป็นมุมอะไรก็ช่างนะครับ ขอให้มี1มุมที่เป็นมุมฉากนะครับ โอเคครับ ผมจะให้มุมฉากอยู่ที่มุม B แล้วกันนะครับ มุมฉากอยู่ที่มุม B โดยเราจะสร้างเส้นตั้งฉาก ที่จุด B โดยตั้งฉากกับ ส่วนของเส้นตรง AB เราจะใช้เครื่องมืออะไรครับ นี่เลยครับ ไปที่เครื่องมือ perpendicular line หรือเราดูโลโก้ก็ได้ครับ เนี่ยมันเป็นเส้นตั้งฉาก คลิกปุ๊บเลือกที่เส้น นะครับ เราอยากให้มันไปตั้งฉากที่จุด B ก็ไปคลิกที่จุด B ปั๊บ นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกที่ segment ครับ ปึ๊บนะฮะ แล้วก็คลิก จุด วางจุดนะครับ วางจุด หรือจะคลิกที่จุดก็ได้นะครับ แต่ผมอยากให้มันรวดเร็ว ผมคลิกที่เส้นเลยนะครับ ปลายจุดด้านหนึ่งนะครับ ผมวางที่เส้นตั้งฉากเลย เอาให้แม่นๆนะครับ ให้มันขึ้นรูปมือแบบนี้ค่อยวางนะครับปั๊บ และอีกด้านหนึ่งมาวางที่จุด A นะครับ โอเคครับ จากนั้นผมก็จะซ่อนเส้นตั้งฉากนะ ซ่อนเส้นตั้งฉากโดยคลิกขวาครับ แล้วไปที่ คำว่า show object เนี่ย ที่มันมีติ๊กถูกเนี่ย คลิกหนึ่งครั้งครับ มันก็จะหาย และเราก็สร้างส่วนของเส้นตรง BC ขึ้นมาปั๊บ นะครับผมมาคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ move ผมลองขยับจุด A นะฮะจุด A ขยับจุด B เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยมีมุม B เป็นมุมฉาก เราดูยังไงครับว่ามุม B เป็นมุมฉาก ให้เรามาคลิกตรงวัดตรงนี้ดูครับ วัดมุมก็ได้นะครับ คลิก A B C เลย A B C อ๋อ ถ้าคลิก A B C มันได้มุมกลับใช่ไหมครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นคลิกมุม C B A อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่ง มุม CBA ปึ๊บเห็นไหมครับ เราวัดดูนะครับมุม B ก็จะ 90 องศา นะครับผมคลิกขวาแล้วก็ซ่อนชื่อมันไปนะครับสัญลักษณ์นี้เราก็เข้าใจได้ว่าเอ้ยมุม B เป็นมุมฉากนะครับ นี่นะครับขยับยังไงก็เป็นมุมฉากใช่ไหมครับนี่อันนี้สามารถขยับได้ นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ หรือเราสามารถระบายสี เนี่ยเราสามารถระบายสี รูป สามเหลี่ยม มุมฉากของเราได้โดยไปที่นี่ครับ polygon นะครับเนี่ย polygon นะครับ แล้วก็คลิกจุดปลายทั้ง3จุดนะครับถ้าพอใจแล้วก็วนมาที่เดิมปั๊บเนี่ยก็จะเป็นการระบายสีการระบายสีนี่นะฮะ ฝั่ง Algebra เนี่ยนะครับมันสามารถ คำนวณเนี่ยคำนวณพื้นที่ ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ของเราได้เลยนะครับอย่างรวดเร็วเห็นไหมครับ เนี่ยมันสามารถคำนวณพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือการสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากสร้างเสร็จแล้วเซฟไว้เลยนะครับวิธีการเซฟก็ ไปที่ เราต้อง sign in ก่อนตรงนี้ใช่ไหมครับ sign in ที่เป็นชื่อของเราในระบบนะครับ ผมเคย sign in ไว้แล้วนะครับ ปั๊บถ้าเรา sign in เสร็จแล้วนะครับสังเกตชื่อของเราเราสามารถแชร์เข้าไปเก็บไว้นี่ ผมก็ตั้งชื่อแค่นั้นครับสามเหลี่ยม มุมฉาก แล้วก็กดเซฟปึ๊บ แล้วก็รอมันเซฟตรงนี้นะครับพอเซฟเสร็จปั๊บมันจะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเราแล้วใน GeoGebra ออนไลน์ที่เราสมัครไว้นะครับโดยที่เราไม่ต้องเก็บให้มันหนักเครื่องเลยนะครับหรือเราสามารถ Copy ลิงก์นี้ส่งให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้สามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับ เคลียร์หน้าจอครับหรือเราจะไปที่ New ตรงนี้ก็ได้นะครับเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ ต่อมาครับ ให้เราสร้างรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็คือมุมทุกมุมเป็นมุมฉากและก็มีด้านคู่ขนานกัน2คู่ใช่ไหมครับผมเริ่มต้นจากการสร้าง ด้านมา1ด้านก่อนนะครับเป็นด้าน AB นะครับ แน่นอนครับ ทุกด้านต้องเป็นมุมฉาก ผมก็มาใช้คำสั่งเดิมเลย perpendicular line นะครับ คลิกที่เส้นและคลิกที่อยากให้มันตั้งฉากที่จุดไหนจุด A ก็ได้B ด้วยก็ได้สองข้างเลยใช่ไหมครับ ก็จะเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วนะครับ จากนั้นผมวางจุดนะครับ จุดกึ่งอิสระบนเส้นตั้งฉากนะครับ ตรงด้านไหนก็ได้นะครับ ด้านนี้ก็ได้ปุ๊บเป็นจุด C ใช่ไหมฮะ เสร็จปั๊บผมอยากให้จุด C เนี่ยมันต้องขนานกับ AB ใช่ไหมครับ ผมก็ไปเลือก parallel line ตรงนี้คลิกจุด C และส่วนของเส้นตรง AB เราก็จะได้เส้นขนานมาแล้ว เห็นไหมครับ เส้นขนานมันไปตัดกับเส้นตั้งฉากได้จุดตัดครับ หาจุดตัดครับ หาจุดตัดตรงนี้ปั๊บได้จุด D ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ซ่อนเส้นตั้งฉาก ซ่อนเส้นขนานไปนะครับ แล้วเราก็ต่อให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนี่ครับ ต่อให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามต้องการนะครับ สามารถปรับขนาดได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเห็นไหมครับ ถ้าต้องการระบายสีทำยังไงครับ ก็ไปที่ Polygon แล้วก็คลิก A B C D แล้วก็วนมาที่เดิมนะครับ A สามารถเปลี่ยนสีได้ตามต้องการนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ตามชอบเลยนะครับ ความเข้มของสีปรับได้นะครับ อันนี้ก็คือการสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เห็นไหมครับ ปรับขนาดได้ หรือถ้าเราต้องการวัดพื้นที่ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ นี่เห็นไหม area ตรงนี้คลิกปุ๊บก็จะได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย ถ้าเราสร้างให้มันพอดีเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็ 7 อันนี้ก็ 4 7 4 28 พื้นที่นะครับ หรือตรงนี้นะครับก็จะมีโพลีกอนบอกอยู่แล้วในฝั่งพีชคณิตนะครับ สามารถปรับย้ายนะครับ ได้ตามต้องการนะครับ โอเคครับ ต่อมาครับ เซฟครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นี่เราก็ไปที่แชร์รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าปุ๊บนี่แล้วเราก็กดเซฟปั๊บรอเวลา 1 2 3 เสร็จละเห็นไหมครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ หรือเราจะสามารถปริ้นได้เลยนะครับ หรือ Export ออกเป็นรูปภาพเลยก็ได้นะครับ หรือ Copy Link ส่งให้เพื่อนก็ได้ เพราะว่ารูปนี้มันจะเข้าไปเก็บในGeoGebra ออนไลน์ของเราเนี่ยผมลองเปิดให้ดูนะครับเนี่ย Geo นี่ผม sign in ก่อนแล้วกันในระบบนะครับปึ๊บแล้วเข้าไปดูตัวโปรไฟล์ของเรา เห็นไหมครับรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมของเรามาแล้วนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเราสามารถเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เลย นะครับ โอเคครับ ต่อมาตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนหน้าได้เลยนะครับ พอเราเซฟเสร็จแล้ว ต่อมานะครับผมจะพาสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ทุกคนรู้จักดีนะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นแหละแต่ว่า ด้านทุกด้านมันมีความยาวทำไมกันครับเท่ากันใช่ไหมครับผมก็เริ่มต้นมันมีวิธีการสร้างหลายวิธีนะครับ แต่ผมจะใช้หลักการนี้ในการสร้างนะครับ โอเคครับเริ่มต้นจากการวางด้าน AB ขึ้นมานะครับจากนั้นครับ เราได้ไอเดียจาก รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับว่ามันต้องสร้างเส้นตั้งฉากแน่นอน ตั้งฉากที่จุด A กับตั้งฉากที่จุด B นะครับ ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง AB คราวนี้ A ผมจะทำยังไงนะให้มันสูงขึ้นไปเท่ากับ AB เนี่ย ให้ด้าน C เนี่ยสูงขึ้นไปเท่ากับด้าน AB เพราะด้านทุกด้านมันต้องยาวเท่ากันใช่ไหมครับผมก็จะเอาวงกลมมาช่วยในการสร้าง ก็ไปเลือกที่ Circle with Center Trunk Point นะครับก็คือ สร้างวงกลมที่จุด B เป็นจุดศูนย์กลางรัศมี AB ปึ๊บ เห็นไหมครับ AB กับจุดตัดของวงกลมกับเส้นตั้งฉากเนี่ยเท่ากันเพราะมันเป็นรัศมีวงเดียวกันใช่ไหมครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน A เป็นจุดศูนย์กลางรัศมี AB ปั๊บ และผมก็จะได้จุดตัดตรงนี้ครับจุดตัดตรงนี้เป็นจุดตัด C กับจุดตัด D นะครับจุดตัดนี้ก็คือสังเกตดูนะครับเนี่ยมันคือรัศมีวงกลมวงเดียวกันนั้นความยาว AB กับความยาว AD เท่ากันแน่นอน BC กับ AB เท่ากันแน่นอนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมได้ครบแล้วผมก็ใช้วิธีการซ่อนครับ ซ่อนคลิกตรงนี้แล้วกด Ctrl H ได้เลยนะครับหรือคลิกขวาแล้วก็มาคลิกตรงนี้ก็ได้ตามสะดวกนะครับคลิกขวาแล้วมาคลิก Show Object เอาออกนะครับแล้วเราก็มาเลือก Segment แล้วก็ต่อให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตรงนี้ ปั๊บเสร็จเรียบร้อยสี่เหลี่ยมจัตุรัสของเราเห็นไหมครับ นี่ ปรับขนาดได้ด้วยนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่สามารถปรับขนาดได้ด้วย และสามารถระบายสีได้ด้วย นะครับสามารถระบายสีได้ด้วย ปั๊บนี่ก็จะเป็นผลงานของเรานะครับ เอาละนะครับ ตรงนี้เราเซฟได้เลยนะครับเราเซฟได้เลยไปที่เดิมนะครับแล้วก็เซฟนะครับเพราะว่าเรียนคอร์สนี้นะครับต้องมีงานส่งงานชิ้นหนึ่งก็คือเราต้องทำตามคลิปให้ได้นะครับเซฟ หรือแชร์ก็ได้กดเซฟก็ได้กดแชร์ก็ได้มาหน้าเดียวกันนะครับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็เซฟเข้าไปนะครับ1 2 3เสร็จนะครับ เราอาจจะแชร์เลยก็ได้นะครับประมาณนี้ นะครับนี่คือการใช้เครื่องมือมาช่วยในการสร้างรูปเรขาคณิตต่างๆนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับขอให้เรารู้จักคุณสมบัติของรูป เรขาคณิตที่เราจะสร้างนะครับ อีกสักหนึ่งรูปนะครับอีกสักหนึ่งรูปเพื่อความชัวร์นะครับถ้าผมต้องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ที่สามารถปรับขนาดได้ นะครับ ลองดูครับสี่เหลี่ยมด้านขนานที่สามารถปรับขนาดได้ ผมเริ่มต้นจาก การสร้างด้านมาหนึ่งด้านก่อนนะฮะ ด้านเริ่มต้นจากด้าน AB เหมือนเดิมนะครับแน่นอนครับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมันจะมี2ด้านที่ขนานกันคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ มุมทุกมุม ไม่จำเป็นต้องเป็นมุมฉากแต่มุมที่อยู่ตรงข้ามกันมันต้องมีขนาดเท่ากันนี่คือคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมครับ ผมก็เลยสร้างมาอีกหนึ่งด้านเลยนะครับสร้างมาอีกหนึ่งด้านแบบเดาๆเลยครับนี่แต่ให้มันอยู่คนละระนาบนะกับAB เนี่ยนะฮะ ไม่ใช่อยู่คนละระนาบให้มันอยู่ คนละ แนวเส้นตรง ไม่ให้มันอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันนะครับอย่างเช่นผมมี2ด้านละ นะครับโอเคล่ะถ้าผมจะสร้างมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยด้านที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันต้องขนานกับ AB ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้คำสั่ง parallel line ตรงนี้นะครับคลิกที่จุด C และคลิกที่เส้น AB เราก็จะได้เส้นขนานตรงนี้ และแน่นอนครับ ด้านตรงนี้นี่ที่ผมกำลังจะสร้างเนี่ย AD ตรงนี้เนี่ยต้องขนานกับ BC เพราะฉะนั้นผมจะสร้างที่ คลิกที่เส้น BC และคลิกที่จุด A เราก็จะได้ เส้นที่มันขนานกัน2ด้านเห็นไหมฮะ และผมก็สร้างจุดตัดนะฮะผมก็สร้างจุดตัดขึ้นมาตรงนี้ ชึบ เป็นด้าน D จากนั้นผมก็ซ่อนเส้นขนาน2เส้นนี้ นะครับ และผมก็ลาก ส่วนของเส้นตรงเชื่อม เลยนะครับ CD แล้วก็ DA นะครับ ปรับ ได้ปรับขนาดได้นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน นี่เห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่า2เส้นนี้2เส้นนี้จะยาวเท่ากันเห็นไหมครับด้าน G กับด้าน K ของผมเนี่ย นี่ 4.14 เท่ากันและด้านนี้กับด้านนี้ 8.61 F กับ J ของผมเนี่ยเท่ากันนะครับมันจะมีด้านคู่ด้านที่ยาวเท่ากันและขนานกันเนี่ย2คู่นะครับมุม เห็นไหมมุม A กับมุม C จะเท่ากัน B กับ D จะเท่ากัน นะครับ อันนี้คือการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ก็ ใช้เมนูนี้เนี่ยเครื่องมือนี้เครื่องมือเดียวสร้างเส้นขนานก็จบแล้วไม่ว่าเราจะขยับจุดไหนก็ได้นะครับ นี่ไม่ว่าเราจะขยับจุดไหนก็ได้ มันก็ยังเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน นี่ครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ยังเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เซฟนะครับสี่เหลี่ยมด้านขนาน ใครอยากตกแต่งระบายสีได้ตามชอบเลยนะครับ สี่เหลี่ยมด้านขนานโอเคครับ แล้วก็กดเซฟไปนะครับปึ๊บ โอเคครับไปที่หน้าต่อไปครับ รูปต่อไปนะครับ ผมอยากให้ทุกคนสร้างรูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ก็จะคล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแต่ด้านทุกด้านต้องทำไมกันครับ ยาวเท่ากัน ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับสร้างด้านมาหนึ่งด้านคือด้าน AB นะครับคราวนี้ ผมจะสร้างลากยาวไปแบบนี้ไม่ได้แล้วเพราะคุณสมบัติมันต้องทำไมครับยาวเท่ากันทุกด้านยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นผมจะใช้วงกลมมาช่วยนะครับ ผมจะใช้วงกลมมาช่วยโดยให้ B เป็นจุดศูนย์กลางรัศมี AB และผมก็ลากไปให้มันไปชนขอบของวงกลมพอดีครับแล้วก็วาง นี่ครับจุด C จะวิ่งได้เฉพาะ ในวงกลมเห็นไหมครับด้าน AB กับด้าน BC ยาวเท่ากันแล้วเพราะมันเป็นรัศมีวงเดียวกันของวงกลม แล้วผมก็ซ่อนวงกลมไปเลย ปึ๊บ เพราะอะไรครับผมได้ด้านครบแล้วตามที่ต้องการแล้ว ผมก็แค่สร้าง คุณสมบัติมันต้องทำไมครับมันต้อง ขนานเนี่ยด้านนี้ก็ต้องขนานกับด้านนี้และอันเนี้ยก็ต้องขนานกับด้านบนใช่ไหมครับเราก็ไปใช้คำสั่ง parallel line หรือเส้นขนาน คลิกที่จุด C ให้มันขนานกับ ส่วนของเส้นตรง AB และคลิกที่ส่วนของเส้นตรง BC ให้มันไปขนานที่จุด A ก็จบละนี่ได้จุดตัดละนะครับเราก็สามารถเชื่อม segment ได้เลย ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ซ่อนหรือซ่อนค่อยเชื่อมได้หมดเลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่ นี่เห็นไหมว่าเราจะขยับจุดไหนอะไรยังไงก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้ด้านทั้ง4ด้านนี้นี่ ยาวเท่ากัน นะมีมุมที่อยู่ตรงข้ามกัน มีขนาดเท่ากันด้วยนี่คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับอันนี้คือการสร้างรูปเรขาคณิตอย่างง่าย นะครับโดยใช้โปรแกรม GeoGebra โดยเราอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ด้านบนตรงนี้เป็นตัวช่วย สร้างเสร็จแล้วเช็คได้ด้วยนะครับว่าคุณมันตรงตามคุณสมบัติหรือเปล่านะครับมันมีเครื่องไม้เครื่องมือในการวัดตรงนี้นะครับสะดวกสบายต่อการนำไปใช้งานนะครับโอเคครับคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ